กราบสวัสดี เอฟ ซี ลุงพล เอฟ ซี ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel นะครับก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เมื่อเช้านี้นะครับมีข่าวสารอัปเดตไปแล้วช่วงหนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือลุงภูเองนะครับก็มีข่าวสารเพิ่มเติมจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับที่จะไปรับฟังกันนะครับ ใครที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปดีๆนะครับเกี่ยวกับการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับขั้นตอนการทำอย่างละเอียดนะครับเสียงและภาพชัดเจนนะครับยังไงเนี่ยก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ Food Day Channel นะ ทางลุงภูเองนะครับก็ได้ไปอัปเดตข่าวสารนะครับใน ใน Facebook ของทางคุณอุ๊บวิริยะนะครับก็มีเรื่องราวอัปเดตมาให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับคือตอนนี้เนี่ยทางลุงพลและป้าแต๋นนะครับก็เตรียมลงจอครั้งแรกนะครับมีงานและคิวทองมากมายเลยนะครับที่จ่อคิวกันมานะครับซึ่งคิวที่จะถึงนี้นะครับก็คือลุงพลและป้าแต๋นนะครับเตรียมที่จะลงจอครั้งแรกกับซีรีส์เขย่าขวัญนะครับเรื่องแรกนะครับประชันบทกับพี่อุ๊บวิริยะนะครับสิงโตเดอะสตาร์ ติ๊กเมียสอนรามนะครับแท็กพระรันยูนะครับเติ้ลธนพลแจ็คสลิมนะครับและก็ดาราอีกมากมายเลยนะครับในเรื่องมั่งมีสีศพนะครับทางช่องห้า ซึ่งทางลุงพลและป้าแต๋นพี่อุ๊บนะครับก็จะเล่นเป็นตอนที่หกนะครับในชื่อเรื่องว่าซ้ายมือซอยสามแยกสองนะครับ พี่อุ๊บนะครับจะรับบทเป็นเจ๊สามนะครับชอบดูถูกคนจนนะครับปากจัดด่าเก่งบ้าผู้ชายนะครับใส่ทองเส้นโตนะครับมีร้านกาแฟแต่เบื้องหลังเนี่ยเป็นเจ้ามือหวยนะครับแล้วก็ไฮโลด้วยนะครับส่วนลุงพลและป้าแต๋นนะครับรับบทเป็นพ่อแม่ของพระเอกนะครับจิตใจดีสุภาพขยันทำมาหากินนะครับแต่ว่ามีฐานะที่ยากจนมีชีวิตที่น่าสงสารนะครับแถมสุขภาพเนี่ยก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับก็จะมีการถ่ายทำกันประมาณปลายเดือนตุลาคมนี้นะครับ ถ้ายังไงนะครับก็อย่าลืมไปติดตามผลงานของลุงพลและป้าแต๋นในครั้งแรกด้วยนะครับว่าการเล่นละครเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ลุงภูคิดว่านะครับทางลุงพลและป้าแต๋นเนี่ยจะมีพรสวรรค์ทางด้านการแสดงด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าดูจากที่จำได้ไหมครับว่าทางลุงพลและป้าแต๋นเนี่ยเคยเล่นโฆษณาในช่อง YouTube ของตัวเองครับเกี่ยวกับโฆษณายาสีฟันนะครับก็เล่นได้ค่อนข้างแนบเนียนมากเลยยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อๆไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ